สวัสดีครับ มาแล้วครับกินอยู่ง่ายๆกับนายแบ้งลูกอีสานนะครับ วันนี้นะครับ เบ็ดโฟมนะครับ ผมจะเอามาลงปลาไหลนะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกคนมาลงปลาไหลนะครับ กับบรรยากาศบ่อแบบนี้นะครับ หมายแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นทุ่ง เป็นป่ารกๆนะครับปลาไหลชอบอยู่นะครับ ป่านี้เมื่อวานนี้ผมก็ได้ไป แค่ตัวเดียวครับ เมื่อวานนี้กับเมื่อคืนนี้ได้ไปทั้งหมด2ตัว แต่ก็ไม่ได้ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยวันนี้ว่าจะมาใส่บ่อนี้ครับเพราะว่าพอดีว่ามีคนเขามาหาเขาบอกว่าเยอะมากเลยเขาปลดแทบไม่ทันเลยปลาไหล จะเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับ ที่น้ำขังฝนตกลงมานะครับ น้ำขัง เนี่ยครับเบ็ดโฟม ผมเอามานะครับ อยู่ในถุงนี้มีอยู่ ทั้งหมดประมาณ10หลัง10โฟมอย่างนี้นะครับควั่นเบ็ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ผูกโฟมเหยื่อที่ใช้นะครับ ท่านผู้ชมครับเหยื่อที่ใช้หัวใจไก่นะครับ หัวใจไก่แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่ไข่ลงไป หมักทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีก็พอใช้ได้แล้วครับ หัวใจไก่ก็ซื้อมาจากตลาด ก็มาหั่นครึ่งนะครับ หั่นให้พอดีตัวเบ็ดนะครับ แบบนี้เนี่ยครับ วิธีการเกี่ยวครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมวิธีการเกี่ยวนะครับ หยิบหัวใจไก่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ผมบอกได้เลยมีแต้มแน่นอนเพราะว่าปลาไหลแถวนี้ชุมมากเลย เนี่ยครับ เราเกี่ยวอย่างนี้นะครับ จับหัวใจมาอย่างนี้นะครับ เกี่ยวขึ้นไปเลยนะครับหนึ่งรอบแล้วนะครับ ดันขึ้นมาให้ถึงตูดเบ็ดนะครับ แล้วเราก็เกี่ยวซ้ำนะครับ ดันตรงไหนก็ได้ครับที่หนาๆนะครับ เนี่ย มันจะลื่นไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใส่ไข่มาเนี่ยครับ เราก็ย้อนขึ้นมาอย่างนี้ ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเขากินนะครับเขาจะดูดปลาไหลเขาจะดูดเข้าไปทั้งเหยื่อเลยนะครับ แล้วก็จะโดนเบ็ดตัวนี้ก่อน นะครับ สูตรเด็ดนะครับ สูตรเด็ดเลย หัวใจไก่ นะครับ แช่ไข่ไว้นะครับ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ บอกได้เลย เด็ดครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับวิธีการใส่ เนี่ยครับท่านผู้ชม ผมใส่ไว้แล้วหนึ่งหลังนะครับ เนี่ยครับ ผมใส่ไว้แล้วหนึ่งหลัง แต่ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะ เพราะว่าผมผูกไว้ไม่น่าจะหลุดหรอกกับต้นไม้ต้นนี้ นะครับ ผมจะใส่เนี่ยเลยครับท่านผู้ชมเอามีดนะครับแหวกๆให้มันเป็นวงๆให้มันถึง พื้นน้ำนะครับ เนี่ยครับ มีตัวแน่นอนครับ ผมว่าที่แบบนี้ นะครับแหวกงี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ แบบนี้เลย เพราะว่าตอนคืนน่ะปลาไหลอ่ะ จะขึ้นมาหากินอยู่แล้ว ช่วงหัวค่ำดึกๆนะครับ แล้วเราก็เอาเหยื่อเนี่ยนะครับหย่อนลงไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยครับหย่อนลงไปนะครับให้ถึงดินเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แล้วเราก็เอาเนี่ยนะครับ เราทำติ่งไว้ผูกกับต้นไม้นะ เนี่ยครับ ผูกไปเลยครับ มือลื่นมากเลยนะครับหมักกับไข่ เนี่ยครับผูกเข้าไปนะครับ ผูกเข้าไปกับต้นไม้นะครับพี่ๆผูกเงื่อนตายไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยไปต่อกันอยู่บ้านก็ได้นะครับเชือกขาดไม่เป็นไรเชือก ม้วนหนึ่ง20 บาท ควันเบ็ดได้ ผูกเบ็ดได้เป็นพันๆตัวนะครับ เนี่ยครับปล่อยอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับทิ้งไว้แบบนี้เลยเพราะว่าตอนคืนเดี๋ยวเขาออกมาหากินแน่นอนไปครับหาที่ใส่ใหม่ มาดูครับ ทางโน้นผมมันจะเดินเข้าไปมันจะลำบากมันจะรกหน่อยผม เลยไม่ได้เข้าไป ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อนเดินไม่ได้ไหม โอ้ท่านผู้ชมอ่าวนี้ ได้เรื่องแน่ครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม จะเป็นป่าแบบนี้เลยนะธรรมชาติแบบนี้ นะครับท่านผู้ชม ผมจะลงอ่าวนี้นะ ข้างหน้านะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมจะลงตรงนี้นะ แบบนี้แหละครับปลาไหลชอบเลยครับแล้วมันจะเป็นทางเหมือนทางปลาวิ่งเข้าวิ่งออกเดี๋ยวผมจะลงไว้ตรงเนี้ย สัก หลังสองหลังกับตรงนู้นนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมทำเบ็ดก่อนครับ ไปครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อกันครับ มีแต้มแน่นอนครับท่านผู้ชมรับปลาไหลแถวนี้ตัวไซส์สวยๆด้วย เมื่อคืนผม มายามเบ็ดเนาะ ผมมาเจอพี่คนนึง ผมว่ากะเอาแล้วเบ็ดผมหายแน่ ที่ไหนได้เขาก็มาลงปลาไหลเหมือนกันครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เราเกี่ยวไปเลยนะครับปึ๊บ เกี่ยวไปเลยครับหัวใจไก่ เนี่ยครับแล้วดันก็ไม้ถึงตูดเบ็ดนะครับ แล้วเราก็งอเข้าไปอีกทีนึง เนี่ยครับ งอให้เกี่ยวเหมือนสองทบอะครับพี่ เนี่ยเกี่ยวสองทบสามทบก็ได้ให้แบบให้เหยื่อเขาอยู่อะ เพราะว่าปลาไหลมันไม่เหมือนพวกปลาอื่นว่าปลาอื่นเขาจะตอดปลาไหลมามันเขาจะคุบเหยื่อเลย นะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเฉาะลงตรงนี้เลยอีกหลังหนึ่ง เนี่ยครับท่านผู้ชมตรงนี้ ตรงนี้มีตัวแน่ครับ ใส่ไว้เลย ผมไม่รู้ว่า น้ำมันตื้นมันจะขึ้นมากินหรือเปล่านะครับแต่ก็ อาศัยว่าบางทีอาจจะเข้ามา เลาะๆหลิ่งนะครับ แล้วเราก็เอาเนี่ยครับผูกกับหญ้าไปเลย ผูกกับหญ้าตรงไหนก็ได้ที่คิดว่าอยู่ เดี๋ยวครับผมหาที่ผูกก่อน ปึ๊บ ผูกไว้เลย เนี่ยครับ ผูกเงื่อนตายไปเลยนะครับท่านผู้ชม ผูกแบบให้มันอยู่อ่ะ เพราะว่าปลาไหลเวลามันกินเหยื่อมันก็ จะมุดน้ำเข้าไปนะครับมันจะดึง คันจมน้ำอยู่แล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับผูกไว้แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ผมจะให้ดู เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พอดีว่ามือเปียกน้ำด้วยนะครับเนี่ยครับ แล้วผูกไว้แบบนี้เลยนะครับเวิ้งตรงนี้ครับ เวิ้งตรงหน้าผมเนี่ยครับ ตรงข้างหน้าผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงเนี้ยเวิ้งเนี่ยผมเฉาะไว้ลงตรงนี้ ข้างในผมขี้เกียจเข้าไปครับตรงนี้มันรกมากเลย เนี่ยครับมันรกเดี๋ยวเราหา ชายนู้นเดินอ้อมไปเนาะเดินอ้อมไปฝั่งโน้นขึ้นไปทางโน้นแล้วก็อ้อมไปทางโน้นไปครับรับชมต่อครับท่านผู้ชม ไปครับพี่ไปกันต่อครับอีกหลังหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เวิ้งนี้นะครับเนี่ยผมจะลงเวิ้งตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ แหวกเข้าไปครับ โหหมอผมว่า มีตัวแน่นอนอ่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยครับ ตรงนี้เลย นะครับเราก็หย่อนลงไปครับ หย่อนลงไปเลยให้เหยื่อถึงพื้นเลยครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็มาผูกกับหญ้าตรงนี้ไว้เนาะท่านผู้ชม ผูกไว้เลยครับ นะครับ ปึ๊บ มือผมก็ลื่นด้วยเพราะว่า ไปจับ เหยื่อมานะครับมันผสมไข่ด้วยผมตอกไข่ใส่ลงไปนะครับ นี่ครับ ผูกเงื่อนตายไปแล้วครับกับกิ่ง ไม้อะไรก็ได้เวลาเขาดึงเขาจะได้ติดกิ่งนี้ด้วยแล้วก็ทุ่นก็จะอยู่แบบนี้ นะครับแบบนี้เด็ดครับบอกเลยได้แน่นอน นะครับ ชมกันต่อครับท่านผู้ชมกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ กินอยู่ง่ายๆกับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับ ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้นิ้วไปโดนกล้อง ไปครับไปต่อเนี่ยครับ หมายธรรมชาติแบบนี้เลยไปครับชมกันต่อนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ทุ่งนาอย่างนี้สวยๆนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย เป็นอ่าวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรีบลงให้เสร็จครับท่านผู้ชมมันจะมืดแล้วไปครับ ไปครับไปต่อท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับเดี๋ยวลงตรงนี้ เวิ้งเหมาะมากเลยครับมันเป็นป่าข้าวเนาะเฉาะ ไปเลยครับท่านผู้ชม เฉาะออกนะครับ ใส่ลงไปนะครับ หย่อนลงไป นะครับ หย่อนลงไปนะครับ ผูกไว้กับกิ่งนี้ก็ได้ ผูกไว้เลยครับ สั้นเหลือเกินเลยครับทุ่น ผูกยากนะครับทำเงื่อนผมทำเงื่อนมาสั้น แต่ก็พอผูกได้อยู่ครับท่านผู้ชม ผมผูกไว้ กันเขาดึงลงไปนะครับเดี๋ยว หาทุ่นไม่เจอ นี่ครับแค่นี้แหละครับหย่อนลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บเห็นกินไหม ไปครับ ต่อเสร็จแล้ว ชมมันยาวๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลงตรงต้นในสโหนเนาะครับท่านผู้ชมพี่ๆครับ มันปลาไหลชอบอยู่มากเลยเนาะ เราหาที่ลง กับธรรมชาติบรรยากาศนะครับธรรมชาติแบบนี้นะครับ สวยๆหมายสวยๆแบบนี้นะครับหายากอยู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมมาใส่ตรงนี้ไว้หลัง แต่น้ำมันลึกนะครับเวลา มันลงไปอ่ะ มันชอบไปอยู่ลึกมากเลยผม ไม่แน่ใจว่า จะมีตัวหรือเปล่า เนี่ยครับผมทำสายแบบนี้มาสั้นเกินไปเนาะถ้าท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆเนาะ ทำก็ปล่อย ให้ยาวๆสักประมาณอย่างนี้ก็ได้จะได้ผูกง่ายๆหน่อยอันนี้ผมทำมาสั้น เกี่ยวเยอะกันครับ อย่ารีบใส่ให้หมดครับเพราะว่ามันจะมืดแล้ว ครับเกี่ยวนี้เลย สองทบ นะครับ แบบนี้เลยดันๆขึ้นมาหน่อยครับแล้วเกี่ยวอีกทบก็ได้ แบบนี้เลยมันจะดูดเข้าไปเลยครับปลาไหล โคตรลึกเลย หย่อนลงไปแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะถึงพื้นหรือเปล่าน่าถึงอยู่ นะครับแล้วก็มาผูกไว้นะครับ ผูกไว้เลย โอ้ผูกลำบากครับท่านผู้ชมผมทำไอ เชือกมาสั้น ถ้าท่านผู้ชมทำก็ ทำให้ยาวๆหน่อยนะครับสั้นๆแบบนี้ ยากมากเลยครับนี่ อ้าว เบ็ดใครก็ไม่รู้ครับนี่ รอยเบ็ดเขาขาดด้วยนะครับนี่ แสดงว่า มันคงมีปลา โอ้ผูกยากมากเลย เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับท่านผู้ชมผูกยากมากเลย โอ้ผมต้องไปแก้แล้วล่ะเนี่ย ครับมันลำบากมากเลยครับมันสั้น นะครับผูกเงื่อนตายไปเลยครับ สักครู่นะครับ เอาครับท่านผู้ชมต่อเลยครับ เมื่อกี้มัวไปแก้ ไอ้เจ้า มันสั้นครับ <laughs> เชือก ผมเล่าโห ผูกไว้ ผูกก็ไม่ได้มือก็ลื่น อันนั้นต้องอาศัยคล้องกับหญ้าไว้เลยครับคล้องกับกิ่งไม้หญ้าไว้เลย นะครับไปครับลงเลยเดี๋ยวเสียเวลา ลงเลยนะครับ ยังไม่ได้ทันอะไรเลยครับพันแล้ว นะครับหย่อนไว้เลยครับ มันก็มากินเอง สักครู่นะครับเดี๋ยวผูกเบ็ดก่อนท่านผู้ชม ผมทำสั้นโอ้ผมลำบากมากเลย ผูกเงื่อนตายเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาตัดเอาตอนเช้าขอให้มีตัวกินแค่นั้นแหละครับท่านผู้ชม วันนี้พลาดอย่างมากเลยนะครับต้องขออภัยพี่ๆท่านผู้ชมด้วยเนาะ นี่ครับเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปใส่กันต่อครับ รีบใส่ครับเดี๋ยวเย็นกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เนาะยามเย็นสวยๆแบบนี้เลยนะครับชมบรรยากาศธรรมชาติกับช่องกินอยู่ง่ายๆกับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับหาอยู่หากินแนวลูกอีสานเลยครับ ต่อครับ เกี่ยวเหยื่อไว้เลยครับ เกี่ยวเหยื่อไว้เลยท่านผู้ชม ได้ไม่เสียเวลา เกี่ยวไว้เลยครับ เดี๋ยวผมว่าจะลงตรงนี้อีกอัน โฟมหนึ่งนะครับ ปลาไหลมีแต่ไซส์สวยๆนะครับบ่อเนี้ยเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าผมมาลงไว้มันกินตัวแรกตัวไซส์ใหญ่มากเลยตัว 3-4 ตัวโลอย่างเงี้ยตัวใหญ่มากเลยผมว่าปลาไหลน่าจะกองอยู่แถวๆนี้เพราะว่าริมๆฝั่งนู้นมันเป็นบ่อนะครับ ไปครับ ใส่เลยแล้วน้ำมันลึกเวลามันกินนี่มัน ชอบไปติด ข้างล่างนะครับเราผูกไว้ข้างบนนี่แหละครับท่านผู้ชม ใส่ไว้แถวๆข้างหลิงเนี่ยครับ ย่อนไว้ย่อนไว้แถวๆข้างหลิงนี่นะครับถ้ามีตัวเดี๋ยวมากินเองครับ นี่ครับ หย่อนลงไปแล้วครับ ให้เหยื่อถึงพื้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็มาหากินเองครับ เราก็ผูกกับต้นนี้ไว้เลย เดี๋ยวผมจะกลับไปแก้อยู่ครับเชือกอันนี้ วันนี้ใส่แค่ ว่า พอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมไปคว้านเบ็ดไว้ สัก100 หลัง เดี๋ยวลงมาแบบเต็มระบบเลยครับนี่ครับผูกไว้อย่างนี้นะ ผูกไว้แบบนี้ครับผูกกับกิ่งนี้ไว้เดี๋ยวมันดึงมันก็จะดึงกิ่งไม้ลงไปด้วยแล้วก็มันก็ดึงไปเลย เอาครับเยี่ยมครับไปต่อครับ เดี๋ยวหาใส่หมดเหลือกี่ ครับใส่ตรงนี้เลย
ลึกนะ
ไม้สวยๆนะครับ ไม้สวยๆแบบนี้โอ้โหลึกลึกครับท่านผู้ชมโคตรลึกเลย
ลึกเกินไป
มันลึกไปครับ ผมว่าเปลี่ยนที่ใหม่ดีกว่าน้ำมันลึกมากเลย เดี๋ยว
นี่ก็ลงนั้น
หาที่ใหม่ครับ มันลึกไปแล้วเวลาปลาไหลมันกินนะครับ มันจะดึงลงไปข้างล่างเลยไปติดพวกกอหญ้ากออะไรเงี้ย มันลำบากครับ เวลาเรามากู้เบ็ดอ่ะ เดี๋ยวผมว่าจะลงหัวเนี้ยครับแถวเนี้ยแหละ นี่ครับจะลงตรงนี้ท่านผู้ชม ลงตรงนี้เลย ลงไปนะครับ ผมว่าน่ามีตัวอยู่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ใส่ลงไปครับ ผูกกับกิ่งหญ้าเล็กๆนะครับผูกไว้เลย มันสั้นมากเลยครับผมลำบากมากเลยวันนี้โอ้ เชือกกระสั้น ทำอะไรก็ไม่สะดวกเลยครับ ช้าไปหมด ธรรมดาเบ็ดแค่5-6 หลัง10 หลังนี่ เสร็จไปนานแล้วครับนี่ต้องมามัวผูกเชือกสั้นๆอีก เดี๋ยวเวลาครับ ถ้าพี่ๆน้องๆจะทำก็ ทำเชือกให้มันยาวๆหน่อยนะครับ ไปครับเดี๋ยวผูกหน่อยนึงเสร็จนะครับ มันสั้นครับจับยาก เอาครับ เรียบร้อย มันหมานครับ เหนื่อยนะครับแค่นี้ก็เหนื่อย เหลือ2หลังครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ คงพอก่อนเท่านี้ครับทั้งหมดก็ใส่ไว้หมดทั้งหมดแล้วนะครับก็เนี่ยครับ กับไม้บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะผมใส่ไว้นะครับ ตรงนู้นนะครับตรงมุมนู้นนะครับ4 คันนะครับช่วงแถวนู้นทั้งหมด4 หลังนะครับ แล้วก็มาตรงนี้1ตรงนี้1นะครับเป็น6 4 5 6นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นอีกประมาณ4 หลังครับเนี่ยครับกับบรรยากาศธรรมชาติยามเย็นแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนก็ ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยเนาะกินอยู่ง่ายๆแบบนายแบ้งลูกอีสานนะครับ ก็จะมา แบบนี้แหละครับ หาอยู่หากินง่ายๆเนาะกับธรรมชาติบรรยากาศแบบนี้เนาะครับ ทุ่งนาทุ่งข้าวหน้าฝนหาปลานะครับ หน้าแล้งหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าผมจะไปทำคลิปอะไรให้ท่านผู้ชมชมนะครับ แต่อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับทุ่งนาแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยๆแบบนี้เลยเนาะท่านผู้ชมครับ ก็ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า คลิปนี้ก็จะเป็น มีประโยชน์กับพวกท่านผู้ชมพี่ๆนะครับ น้องๆทุกคนกับการใส่เหยื่อปลาแบบว่าใช้หัวใจไก่นะครับ ใช้หัวใจไก่เป็นเหยื่อนะครับปลาช่อนปลาไหลกินหมดนะครับ หัวใจไก่ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ เอาหัวใจไก่มาแล้วก็มาหมักแช่กับไข่ไก่ไข่เป็ดก็ได้นะครับ ให้มีความคาว แล้วเราก็หั่นให้พอดีชิ้นนะครับ แล้วเราก็ลองมาลงดู ผมรับประกันได้ครับ มีแต้มแน่นอนครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม